และนี่คือ 3 ข้อดีที่โคตรเสียเปรียบของมนุษย์เงินเดือนเลยครับ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด 3 ข้อดีนะ แต่โคตรเสียเปรียบเรามาฟังกันครับว่าคืออะไร อย่างแรกนะครับ มนุษย์เงินเดือนนั้นเนี่ยมีข้อดีตรงที่ว่ามีเครดิตที่ดีครับ มี statement อย่างชัดเจนนะครับ เวลาเราทำงานในออฟฟิศในสำนักงานในบริษัทเนี่ยเขาจะออก statement ให้และไอ้ statement นี่แหละครับคือข้อดีคือกู้ได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบุคคลทำบัตรเครดิตกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้าน ถ้าคุณมี statement นะครับมันจะกู้ได้ง่ายมากๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับข้าราชการนะครับผมโอ้โหเครดิตดีนักเชียวไอ้เครดิตดีๆแบบนี้นะครับมันเป็นข้อที่ทำให้มนุษย์เงินเดือนตกม้าตายกันมาเยอะแล้วครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในช่วงท้ายคลิปนะครับข้อที่2นะครับการที่มีเครดิตดีนะครับทำให้มนุษย์เงินเดือนนั้นเนี่ยมีบัตรเครดิตเร็วเกินไปถ้าเทียบกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับคนที่เป็นเจ้าของกิจการเชื่อไหมครับว่ากว่าจะขอบัตรเครดิตได้ใบหนึ่งนั้นยากแสนยากเหลือเกิน เพราะธนาคารนั้นเนี่ยไม่อยากรับความเสี่ยงนะครับเพราะกลัวว่าเจ้าของกิจการจะเจ๊งหรือไปไม่รอดนะครับก็จะมักไม่ค่อยปล่อยบัตรเครดิต หรือไม่ค่อยปล่อยสินเชื่อให้กับเจ้าของกิจการในทางตรงกันข้ามครับถ้าเกิดเป็นมนุษย์เงินเดือนมี statement ชัดเจนนะครับยิ่งเป็น statement ที่เป็นกระดาษคาร์บอนแบบนั้นด้วยล่ะครับเรียกว่ายื่นมานี่แทบจะอนุมัติ 100% เลย ถ้าคนนั้นไม่เคยมีประวัติที่เสียมาก่อน เพราะฉะนั้นล่ะครับการมีบัตรเครดิตได้ง่ายและเร็วแบบนี้จึงเป็นข้อเสียในอนาคตของมนุษย์เงินเดือนถ้าเขาใช้ไม่เป็นครับข้อที่3นะครับเป็นผลสืบเนื่องมาจากข้อ 1 และข้อ 2 นั่นก็คือการมีหนี้เกินตัวนั่นเองครับหลายคนใช้เครดิตไปในทางที่ผิดนะครับไม่ว่าจะกู้ง่ายเกินไปมีบัตรเครดิตเร็วเกินไปนะครับทำให้ไม่รู้จักควบคุมค่าใช้จ่ายของตนนะครับใช้เงินเกินตัวก่อหนี้เกินกำลังนะครับบางคนอาจจะไม่เกินกำลังแต่ก่อหนี้เยอะซะจนสัดส่วนรายได้ของตัวเองนั้นเนี่ยไม่เหลือพอที่จะเอาไว้เก็บหรือเอาไว้ลงทุน เพื่อที่จะก่อให้เกิดทรัพย์สินของตัวเองในอนาคตขึ้นครับมนุษย์เงินเดือนจึงตกอยู่ในสภาวะที่เป็นหนูถีบจักรอยู่ตลอดเวลา คือหมายความว่าต้องหาเงินตลอดเวลาหยุดทำงานไม่ได้เลยครับเพราะมีหนี้สินที่จะต้องจ่ายในทุกๆเดือน ไม่ว่าจะผ่อนรถผ่อนบ้านจ่ายค่าบัตรเครดิตนะครับและไหนจะรวมถึงการดูแลพ่อแม่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่าใช้จ่ายของลูกอีกทำให้มนุษย์เงินเดือนนั้นเนี่ยตกอยู่ในวังวนแบบนี้และไปไหนไม่ได้ครับสุดท้ายนะครับพอเกษียณอายุไม่เหลืออะไรเลยครับกลายเป็นคนแก่ที่ไร้ค่านะครับไม่มีคนสนใจนะครับลูกเองก็ไม่สนใจครับเพราะพ่อแม่ไม่มีตังค์แล้วครับถ้าเจอลูกดีก็ดีไป แต่ส่วนใหญ่มักจะเจอลูกที่ไม่สนใจครับและสุดท้ายไปอยู่บ้านพักคนชราบ้างแหละไปอาศัยลูกอยู่บ้างแหละนะครับแล้วก็ถูกเหยียดหยามแล้วก็ตายอย่างตรอมใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณไม่อยากเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ตกอยู่ในสภาพแบบนั้นตอนแก่นะครับอย่าก่อหนี้เกินตัวนะครับเอาเงินเอารายได้ที่คุณมีนะครับรีบสะสมเอาไว้แล้วเอาไปต่อยอดลงทุนต่อในสินทรัพย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมซื้อทองเก็บไว้นะครับลงทุนในหุ้นนะครับถ้าไม่มีความรู้เรื่องการเงินนะครับเอาไปซื้อกองทุนรวม หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่ความเสี่ยงต่ำๆแบบนั้นดีที่สุดดีกว่าเก็บเงินไว้เฉยๆแต่ที่แย่ที่สุดเลยก็คือไม่มีเหลือเก็บเลยนั่นเองครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์